คือการให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ตอนนี้ณนาทีที่ผมพูดอยู่นี้ มีพรรคการเมืองที่พร้อมจะลงชื่อให้มีการแก้รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยให้มีการตั้งสสรขึ้นมา อยากขอให้พี่น้องปรบมือดังๆให้พรรคที่พร้อมจะแก้รัฐธรรมนูญหน่อยครับ
ครับผมตอนนี้ทนายอานนท์นำพานะกำลังปราศัยอยู่นะครับ
แต่อย่าเพิ่งดีใจ การแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นการแก้โดยการลดทอนอำนาจของเผด็จการ
ตอนนี้พี่น้องเราก็ยังอยู่กันเยอะนะครับ
สว
เต็มพื้นที่หน้าเวทีนะ
ขี้ข้าเผด็จการไม่มีวันยอมง่ายๆต่อให้เขามาพูด ด้วยคำพูดที่อ่อนหวาน ว่ายอมแล้วยอมแล้วพวกเราอย่าไปเชื่อเราต้องร่วมกันกดดันให้ถึงที่สุด การแก้รัฐธรรมนูญ ไม่ใช่หน้าที่ของสวที่จะมาออกความเห็นว่าจะแก้เรื่องไหนไม่แก้เรื่องไหน การแก้รัฐธรรมนูญต้องเลือกจากสสรที่มาจากพี่น้องประชาชนเท่านั้น
นะครับ ก็ประเมินดูนะครับว่าพี่น้องประชาชนมาก็
เลือกสส ร ที่มาจากทุกสาขาอาชีพทุกภูมิภาค
หนาตานะครับ
ต้องมี
ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ
นิสิตนักศึกษาพี่น้องประชาชนนักเรียนที่มีความคิดความอ่านเป็นประชาธิปไตย
ตอนนี้ก็ฟังทนายอานนท์ปราศัยไปเรื่อยๆนะครับ
เข้าสภาเพื่อไปร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เงื่อนไข ที่เผด็จการเสนอมาตอนนี้คือ ให้แก้ได้เพียงบางเรื่องบางมาตรา ที่ไม่แตะต้องอำนาจ ที่แท้จริงของเผด็จการ พี่น้องครับ มีพรรคการเมืองบางพรรค ก็พร้อม ที่จะคุกเข่าที่จะอ่อนข้อให้กับข้อเสนอของเผด็จการ ผมอยากให้พวกเรา ปรบมือเพื่อเป็นสัญญาณ ให้พรรคการเมืองที่พร้อมจะคุกเข่าลุกขึ้น ปรบมือดังๆลุกขึ้น ไม่ต้องกลัวโดนยุบพรรค พวกเราประชาชนทุกคนจะอยู่เคียงข้างพรรคการเมืองที่อยู่เคียงข้างประชาชนอย่างแท้จริง นอกจากนั้น จากการชุมนุมของเราตั้งแต่วันแรกคือวันที่ 18 กรกฎาคม และก็มีการชุมนุมต่อเนื่องกันทั่วประเทศ ทุกจังหวัด ทุกมหาลัย การชุมนุมแทรกซึมไปถึงน้องๆมัธยม ตอนนี้น้องๆมัธยมของพวกเรา เป็นวัยเยาว์ที่ถูกคุกคามมากที่สุด มีตำรวจไปคุกคามน้องๆเขาถึงบ้าน อยากให้พี่ๆทุกคนปรบมือให้กำลังใจน้องๆมัธยมทุกคนหน่อยครับ ถ้ามีน้องๆมัธยมคนหนึ่งคนใดเป็นอะไรไป อย่าหวังว่าประยุทธ์จันทร์โอชาจะมีที่ยืนในประเทศนี้
ก็ประกาศชัดเจนนะครับ
สำคัญที่สุดคือด่านหน้าที่ออกมาเป็นผู้นำในการชุมนุมครั้งนี้ คือน้องๆคือเพื่อนๆนิสิต นักศึกษา เราได้นำเสนอข้อเรียกร้อง ให้มีการปฏิรูป สถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ข้อเรียกร้องนั้น ได้ถูกประกาศ และถูกขานรับจากประชาชนทั่วประเทศแล้ว น้องๆที่เป็นทีมจัด ผู้ที่ปราศัยในวันที่ 10 หลายคนถูกคุกคามถูกไปตามจับถึงหอพักในมหาวิทยาลัย พวกเขา ไม่เสียใจแม้แต่นิดเดียวที่เป็นหินก้อนแรกในการบุกเบิกในครั้งนี้ครับ พวกเราทุกคน ต้องช่วยกันปกป้องพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นน้องเพนกวินน้องรุ้งและนักศึกษาคนอื่นๆถ้ามีใครเป็นอะไรไปประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกของมันไม่มีที่ยืนในประเทศนี้ สุดท้าย เราได้รับการ ร้องขออย่างเป็นทางการ ให้พวกเรายืนหยัดข้อเสนอ เพียงแค่3ข้อคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญและยุบสภาเท่านั้น ข้อเรียกร้อง เกี่ยวกับความใฝ่ฝันอันสูงสุด คือการอยากเห็นสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับสังคมไทย โดยการเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่เหนือการเมืองอย่างแท้จริงพวกเขาขอร้องว่าห้ามพวกเราฝันต่อ ผมขอประกาศณที่นี้เลยว่า พวกเราจะฝันต่อจะฝันต่อจะฝันต่ออย่างแน่นอน นอกจากเราจะฝัน เรายังต้องเผยแพร่ความฝันนี้ไปสู่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศทุกสีเสื้อทุกหมู่เหล่าทุกสาขาอาชีพให้มาร่วมฝันกับพวกเราครับพี่น้อง สำคัญที่สุด ความฝันที่อยากเห็นสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่สังคมไทยเป็นสถาบันที่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญอยู่เหนือการเมืองอย่างแท้จริง เราอยากชวน อยากเรียกร้องด้วยความจริงใจ ให้สถาบันพระมหากษัตริย์มาร่วมฝันกับพวกเรา มาร่วมกันสร้างความฝันนี้ให้เป็นจริง แล้วคนไทยทุกคนจะเงยหน้าเผชิญกับสังคมโลกอย่างความภาคภูมิใจว่ากูนี่แหละระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างแท้จริง นี่ เป็นเพียงการเริ่มต้น เผด็จการยังมีอีกหลายมาตรการในการมาจัดการกับเรา ขอให้พี่น้องทุกคนเข้มแข็ง ระลึกเสมอว่าพวกเรา รับไม้ต่อมาจากคณะราษฎร รับไม้ต่อมาจากคุณจิตรภูมิศักดิ์ รับไม้ต่อมาจากอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ในการทำให้สังคมนี้มีสิทธิเสรีภาพและเป็นประชาธิปไตยให้ได้ คำว่าให้ได้ในที่นี้คือให้มันได้ให้มันจบในรุ่นของเรา ถ้าเหนื่อย ให้นึกถึงน้องๆนักศึกษา ที่เขาเสียสละยอมติดคุกติดตาราง ถ้า อ่อนแรง ให้เห็นซองจดหมายสีชมพูนี้ ลายมือของน้องตินา เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกันใช่ไม่ใช่ ขอเสียงปรบมือยาวๆเป็นสัญญาณว่าเราจะสู้ด้วยกันครับ เราจะสู้ไปด้วยกันใช่ไหม ครับพี่น้อง สู้ไปด้วยกันให้มันจบที่รุ่นเรา ตราบที่ภารกิจไม่สิ้นสุดเราจะไม่ยอมแพ้ ขอบคุณอีกครั้ง ผมจะยังอยู่ที่เวทีนี้ จนวินาทีสุดท้ายของการชุมนุมในวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็เป็นการปราศัยของทนายอานนท์นำพานะครับ ก็ยังยึดมั่นแน่วแน่ในอุดมการณ์และจุดยืนนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้องของเรา เพื่อความ การได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะ ครับผม ก็
สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวขออนุญาต
ตัวนะคะ
หยุดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
วันนี้ก็
รู้สึกว่า
ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมสู้ไปด้วยกัน
ไป
เราเชื่อมั่นว่าประชาธิปไตย คือการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมเดินมาข้างนอกแล้วครับ
วันนี้ข้อเรียกร้องข้อเสนอของเรา ได้ถูกถ่ายทอดไปให้หลายๆคนได้รับทราบได้ถูกถ่ายทอดไปให้หลายๆคนได้รับฟังแล้ว และแน่นอนว่า เราเชื่อในความฝัน
จะมาอุ้มทนายอานนท์
เราเชื่อในความหวัง และเราอยากให้ประเทศนี้ มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ความฝันของเราเติบโต เอื้อให้ความฝันของพวกเราเป็นจริง
ครับใน น้องลุงนะครับตาใส
หากจะมีใคร
คอยอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ให้ทนายนนท์กลับก่อนนะครับ
ที่ เป็นคน
หมารอบกัด
พยายามทำลายความฝันของเรา เราไม่ยอมค่ะ เราจะทำให้ฝันของเราเป็นจริง ฝันที่ทุกคนในประเทศนี้จะเป็น คนที่เสมอภาคเท่าเทียม ค่ะวันนี้ก็เวลาล่วงเลยมา ประมาณนึงแล้วนะคะ วันนี้อยากจะนำ โกดที่ ปู่ทวดของเรา ปู่เตียงลีหันได้พูดไว้นะคะ